สวัสดีครับผม หลังจากผ่าท่า EP 1 EP 2ไปพี่น้อง หนูเก่งคัก สองมือที่แล้วผมมาพี่น้องว่าสีมา มีคนมากองเขาพี่น้องมาอ่อยเขา ผมก็เลยบ่รู้ว่า ยังโตสิยังอยู่บ่เด้อพี่น้อง บ่แน่ใจว่าโตสิยังอยู่บ่ครับ แต่ว่ามื้อนี้มาลองเบิ่งครับผมอ่ะมาเบิ่งน้ำกันพี่น้อง นี่ครับผม มืดแน่พี่น้อง ผมสิขุดหลุมเด้อพี่น้อง สิขุดหลุม แล้วก็เอาเขาอ้อยไว้ข้างใต้พี่น้อง แล้วก็เอาเขาปูไว้ข้างเทิงครับผมนี่ครับ มาลุ้นน้ำกันพี่น้อง ขุดหลุม เอาเขาอ้อยสูตรเด็ดไว้ข้างใต้ แล้วเอากระปูไว้ข้างบน รุ่นกันอีกทีนึงพี่น้อง EP 3โอเคผม รุ่นกันขึ้นนี่พี่น้อง มาแล้วพี่น้อง เปิดฉากมากับปวนเลยครับผม ง่อยโตดหมดบนกับผมเลยพี่น้อง ปัดโท มามามา มาดูนี่ข้าเจออะไร เจ้าทำแบบนี้ได้ยังไง เจ้าเจอของโปรดของเจ้านายทำไมไม่เรียกวะ เดี๋ยวข้าไปเรียกเจ้านายแป๊บ ไปดีกว่า นายมาโดนตืบแน่ๆ ไหนๆอย่าเพิ่งกินก่อนนะเว้ย พุ่งเหลาเสียเลยพี่น้อง เบิ้งซาซาซัดอีกทีนึงพี่น้อง บับพอให้พี่น้อง โอ้ย บักกองดองเลยพี่น้อง พุ่งเหลาเลยครับผม เมบกระแตเลย เมื่อเป็นจังสันพี่น้อง เขาปกติบ่เขาพี่น้อง เมบกระแตเลยครับผม ก็เลยบ่รู้เลยพี่น้อง ว่าสิเอาเหยื่อกระปูหรือว่าเหยื่อข้าวอ้อยครับผม ลงไปข้างล่างครับผม นี่ครับบ่จบแค่นั้นพี่น้อง ผ่านไปประมาณตี 3กว่าๆพี่น้องใกล้สิแจ้งแล้วครับผม นี่ครับ มีหนูใหญ่เข้ามาอีกตัวหนึงพี่น้อง มาจากด้านบนพี่น้อง ตัวงามๆเลยครับผม บ่แน่ใจว่าตัวเก่าที่เราตามหาหรือว่าตัวใหม่ ที่ได้ไปพี่น้องคนละตัวกันหรือจังใด นี่ครับ ตัวงามอยู่พี่น้อง เพิ่นมาเพิ่นก็ กินข้าวอ้อยเลยพี่น้องข้าวอ้อยสูตรเด็ดครับผม นี่ครับ บ่จบแค่ EP นี้พี่น้อง EP 3บ่จบครับผม มีหนูใหญ่มาจังสี่ก็จัด EP 4ต่อครับผม นี่ครับ กินข้าวอ้อยไปเรื่อยเลยพี่น้อง กินเลยครับผมนี่นี่ นี่ครับ แบบเนียนๆเลยพี่น้อง เนียนๆนิ่งๆเลยครับผม บ่ระแวงเลยพี่น้องนี่ครับ เพิ่นก็กินของเพิ่นไปพี่น้อง กิน บ่ระแวงเลยครับผม EP 4 เว้นระยะจักหน่อยเด้อพี่น้อง เว้นระยะจักหน่อย หนูจะได้บ่ได้มีความระแวงครับผม เจอกันแน่นอนครับผม โอเคครับผม ขอบคุณหลายๆครับ